ที่เหลือเนาะ
นับหน่อย
ที่เหลือที่เหลือเดี๋ยวเรา
ผมจะไปซื้ออยู่บ้านสวน
อยู่ที่นอนมามาเป็น background
กำลังน้ำเข้ามาปุ๊บอันนี้ก็น้ำซึมเข้ามาแล้ว แล้วก็เนี่ยครับกำลังเข้ามาแล้วก็ตอนนี้
อันนี้เป็น
เหลืออะไรไม่มีแผลกดทับ
จะน้ำหมดเลยพี่
ใช่เพราะว่ากลัวว่าแผลกดทับ
อ๋อไม่มีนะครับผมจะพลิกทุกวัน ผมจะพลิก
อันนี้นะแม่ แล้วก็ อันนี้น้องเขาเอาผ้ามาเผื่อไว้ที่เพราะว่าหมูนี่มันเอาเผื่อไว้ที่นะคะ
ใครจะผ่า
ไม่ได้เห็น
ผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนมูลพัฒนาเราเจ้าเนาะก็ขอขอบคุณ หน่วยงานที่เปิดมามอบให้ของให้ผู้ป่วยหลังน้ำท่วมนะเจ้าหมู่บ้านนี่มีร้อยแปดสิบสามหลังคาเรือนนะเจ้าเนาะประชากรก็ประมาณห้าร้อยสามสิบเก้าคนนะเจ้าผู้ป่วยบอบบางผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการออทิสติก มีประมาณเศร้าสองราย
ก็เลยปล่อยมันท่วมไม่เห็น
นอนม่วนนะ
คนเยอะ
คนเยอะเกิน
กันนี่แหละยืนติดกัน ออกไปไปเยอะทำไม่ดีทำไม่ดี
ก็ต้องขอบคุณทีมงานของเขาทุกอย่างเป็นอย่างครับ แต่ว่าได้หันหมูทั้งททหมูปีไอหมูเชียงใหม่หมูเอกคนมาช่วยพาเนี่ยน้ำกำแพง
แบบนี้ถึงเวลาคนมาป้อนเข้าเลยนะคะที่นี่เขาก็บุ้งโหฝนต้องกินอายะอย่างนี้เนาะ
แล้วลูกก็ไม่ได้
เป็น
ไม่มีลูกมีแต่พี่สาวน้องสาวต่างคนต่างอยู่กันเลย ผมผมคอยมาเปิดไฟให้แกแล้วก็เอาเข้ามือแกนะครับ ผมไม่ได้ผมไม่ได้ดูแลกันนะ
เกณฑ์กลุ่มไหนที่ต้องเยี่ยมบ่อยแค่ไหนเพราะมันจะมีเกณฑ์ชัดเจนถ้าเป็นกลุ่มที่ช่วยเหลือตัวเอง ไม่ได้อาจจะเดือนละครั้ง
เขียนทาคำสมค่ะ
นายเสถียร
ค่ะ บ้านเลขที่สิบหกหมู่ที่หนึ่งตำบลนาปังอยู่คนเดียวเลยเจ้าเนาะอาศัยอยู่คนเดียวตีตีอยู่นี่ก็คือเป็นที่สาธารณะต่างคนมีค่ะแต่ว่าทุกคน ก็ คนกับผมมีเวลามาดูแลนะคะกะแกก็จะอยู่คนเดียว
พี่โยธนทรเนี่ยครับที่เดินด้วย
แล้วก็ได้ไปหา
เพราะว่าถ้าโรคไตโปรตีนนี่อาจจะจำกัดนิดนึงก็ได้
ตอนน้ำท่วมน้ำท่วมแปลงแดหน่อย
อ๋อ มาไม่นี่
ลากไข่ปลาย้ายหนีนี่ ตอนน้ำท่วม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวน้องให้คุณหมอตรวจสุขภาพนิดนึงเนาะค่ะเนาะอันนี้หมอมาจากโรงยาสวนดอกเชียงใหม่กันจ้ะ อ่านพร้อมทาน ที่นอนยาง อ่าแม่ก็จะเก้าเก้าอ่าเก้าแถบข้างหนึ่งอ่าแม่เก้าแถบข้างหนึ่ง เอ๊ะ มีไฟฉาย
น้องม่อนมาให้เอาปีเจ้าไว้หนองนี่นะ
วัดระดับน้ำหน่อยดิ
ไม่ใช่สามเมตรสามเมตร
โน
โอ้สุดโหดตั้งแต่เกิดมาหกกำคนอายุเจ็ดสิบปีน่ะเจ็ดสิบเอ็ดปี ปีนี้น้ำตาไหล ทุกคนเหมือนกันหมดเลยทั่ว ของเสียหายเอาไว้บ่ทัน